มาทำกิจกรรมง่ายๆนะคะ โดยไม่ต้องเชิญเพื่อน คุณก็จะได้รับเงินมากสุดถึง 50 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นรายการของ look ha นะ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตาม look ha ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ look ha ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นนะคะ ก็ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ ตอนนี้ทำอยู่ประมาณ 2 ภารกิจค่ะ look ha กลับมากับการลุ้นรางวัล พิชิตรางวัลกับ True Money นะคะ อันนี้ลองเข้ามาทำภารกิจ อย่างเดียว คือจะได้ประมาณ 3 ภารกิจนะ ก็จริงๆแล้ว look ha อยากจะจ่ายค่าไฟนะคะ แต่ว่าอาการจ่ายค่าไฟเนี่ยมันก็ต้องเติมเงินเข้า wallet ก่อนเติมเงินเข้า wallet แล้วก็มาเชื่อมกับธนาคารนะ จริงๆอยากได้ 3 ภารกิจ แต่ว่าทำได้อยู่ประมาณสัก 2 ภารกิจนะคะ คือการเชื่อมบัญชีกับธนาคาร แต่เติมเงินเข้า wallet เนี่ย คือทำไม่ได้ก็เลยงงนะ ถ้าใครรู้หรือช่วยเม้นบอกลูกค้าด้วยนะ พยายามเติมแล้ว 2-3 รอบก็ไม่เข้านะคะ ก็จะทยอยเติมแล้วเผื่อกันพลาดนะ แล้วก็พอเติมเงินเสร็จเนี่ย ก็จะมาจ่ายค่าไฟ ก็ตอนนี้จ่ายค่าไฟกับเชื่อมบัญชีละ ไอตอนทำเนี่ยก็ขอตัดส่วนตรงนั้นไปเลยนะคะ ตอนนี้เรามาลุ้นรางวัลกันนะ อ๋อ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตาม look ha ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ลุ้นรางวัลนะคะ ก็จะมีเขาบอกว่าถ้าถึงภารกิจที่ 4 เนี่ย เราก็จะได้เงินรางวัลเยอะขึ้นนะคะ นะ คือถ้ามันจะให้ตัวเราเอียงเนี่ย จริงมันจะดูดตัวที่มันสูงกว่าเลย โอ้ นานหน่อยนะ เพราะว่ามันจะดูดตัวที่มันสูงที่สุดเลยนะเนี่ย แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะขยับเหรียญยังไงนะ ได้แต่ขยับตัวนี้นะเนาะ อย่างมันก็จะดูดตัวอื่นขึ้นมา 50 ถ้าทางจะไม่ได้ละ ลองลุ้นนะคะ ได้ 5 บาทค่ะ ต่อไปเรามาลุ้นรางวัลต่อไปเลย ทีนี้มัน 50 มันขึ้นมาไอ้ 10 บาท มาลุ้นอีกรางวัลนะ จ่ายค่าไฟนะ ที่ทำนะคะ ดูซิมันจะดูดตัวไหน 2 หรือเปล่า น่ะ มันจะมีบอกนะแจกเงิน 10,000 บาททุกสัปดาห์นะคะ เพียงแค่โพสต์หน้านี้แบบสาธารณะแล้วก็ลงเฟซลงไลน์นะคะ พร้อมใส่ True Money Mission นะคะ เพิ่งเห็นนะ เพิ่งเห็นข้อความตรงนี้นะ จริงเหรอ เราโพสต์ยังไงล่ะ ใครรู้ก็ฝากบอก look ha ด้วยนะ แค่บอกอย่างนั้นเหรอ แค่แคปและโพสต์หน้านี้ลงสาธารณะ จริงเหรอ อ่ะ ก็ตอนนี้ได้มาภารกิจนะคะ เดี๋ยวก็มาดูหน้าภารกิจกันนะ ก็ตอนนี้รวมทั้งหมดก็จะเป็นเงิน 17 บาทแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็มาลุ้นกันนะ